ท่านประธานที่เคารพผมณัฐวุฒิ บัวประทุมผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนคนจังหวัดอ่างทองครับคนที่เติบโตมาจากการเมืองท้องถิ่นเช่นเดียวกันครับท่านประธานครับผมอาจจะต้องขออนุญาตใช้เวลาแล้วก็นำเรียนต่อทางคณะกรรมาธิการครับว่าถ้าท่านประธานจำได้ผมเองเป็นคนแรกนะครับที่ท้วงติงประเด็นเรื่องการแก้ไขในคณะกรรมาธิการในวาระสองที่กลับเข้ามาในครั้งแรกว่าร่างของคณะกรรมาธิการนั้นอาจจะขัดหรือแย้งหรือตกหล่นไปจากหลักการที่ควรจะเป็นซึ่งเป็นบทบัญญัติทั้งตามรัฐธรรมนูญและบทบัญญัติตามข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ผมอาจจะต้องนำนำย้ำครับและต้องนำเรียนเป็นเบื้องต้นและอยากจะได้ยินเสียงทางกรรมาธิการได้ช่วยกรุณาชี้แจงว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ควรจะเป็นเนื้อหาที่ย้ำกันในวันนี้ก็คือประเด็นที่บอกว่าตกลงแล้วไม่ว่าจะเป็นการสอบคัดเลือกการคัดเลือกการแต่งตั้งการดำรงตำแหน่งแม้กระทั่งการโอนย้ายของข้าราชการและบุคลากรส่วนท้องถิ่นนั้นตามหลักการกระจายอำนาจที่ควรจะเป็นที่สุดนั้นควรจะเป็นอำนาจของท่านผู้ใด ผมคิดว่านี่เป็นเหตุผลที่สำคัญที่สุดครับที่นำมาสู่การเข้ามาในสภาถึงครั้งที่สามในวันนี้ฉะนั้นแน่นอนครับว่าถ้าเราจับกลุ่มประเด็นหัวใจอำนาจในตรงนี้นะครับอย่างถูกต้องเหมาะสมและตอบต่อต่อพี่น้องประชาชนตอบโจทย์ต่อบุคคลที่อยู่ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเมื่อวานก็มีหนังสือจากนายกสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยหนังสือจากนายกสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนังสือจากนายกสมาคมองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งประเทศไทยมาถึงวิปฝ่ายค้านว่าเห็นถึงความจำเป็นของร่างกฎหมายฉบับนี้อย่างไร แน่นอนครับเราต้องย้อนไปอีกขั้นหนึ่งว่าตอนหลักการที่รับมาในวาระหนึ่งนั้นเราคงต้องเคารพเสียงของพวกเราเองนะครับที่ยกมือสนับสนุนและรับหลักการมา หลักการนั้นมีกว้างๆอยู่แค่สองแบบเองครับแบบที่หนึ่งก็คือหลักการนำร่างของท่านวรภพวิริยะโรจน์ที่บอกว่ากระบวนการของท้องถิ่นที่ควรจะเป็นอำนาจท้องถิ่นนั้นถูกหยุดยั้งและถูกควบรวมอำนาจโดยคำสั่งคสชที่ แปดทับสองร้อยหกสิบ เรื่องการขับเคลื่อนการปฏิรูป งานบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นซึ่งใช้กันมาแล้ว หกถึงเจ็ด ปีด้วยกัน หลักการอีกแบบนั้นก็คือหลักการบอกว่าต่อไปนี้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยจะให้อำนาจของคณะกรรมการไม่ว่าจะเป็นเรียกกจไม่ว่าจะเป็นเรียกกกส่วนกลางกจังหวัดใดๆก็แล้วแต่ว่ากรณีที่มีอำนาจในการสอบดำเนินการแข่งขันนั้นเนี่ยควรจะเป็นอำนาจของใครอย่างไรบ้างและก็รวมถึงเรื่องการโอนย้ายด้วย เราเข้าใจและตระหนักดีครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นก่อนมีคำสั่งที่ แปดทับสองร้อยหกสิบ คืออะไรแต่เรายิ่งเข้าใจและตระหนักดีว่าคำสั่งที่ แปด สองร้อยหกสิบ นั้นก็ควบรวมอำนาจอันเป็นการขัดต่อหลักการกระจายอำนาจ การปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งผมคิดว่านี่เป็นหัวใจที่สำคัญยิ่งฉะนั้นในเมื่อมีการรับหลักการมาแต่บังเอิญว่าการลงมติหรือความเห็นชอบในร่างหลักนั้นเป็นร่างที่อาจจะมีเนื้อหาบางส่วนที่ไม่ตอบสนองต่อหลักการกระจายอำนาจที่ควรจะเป็นก็เป็นเรื่องที่สภาแห่งนี้หรือคณะกรรมาธิการที่ต้องมาดูกันครับ แน่นอนครับมีผู้เสนอซึ่งไม่ใช่ผมนะครับเป็นผู้อาวุโสหลายท่านบอกว่าในกรณีถ้าเราจะยืนแบบนั้นปุ๊บก็ควรจะต้องมีการแก้ไขหลักการ สภาแห่งนี้ก็มีการถามกันว่าการแก้ไขหลักการทำได้จริงหรือไม่มีการให้ฝ่ายเจ้าหน้าที่ช่วยย้อนดูในอดีตเคยมีหรือไม่แบบใดประการใดมีการช่วยย้อนดูว่าเวลาที่กฎหมายมีผลใช้บังคับหลักการจะอยู่ส่วนไหนของกฎหมายหรืออะไรบ้างที่เป็นเหตุผลหรืออะไรบ้างที่อยู่ในร่างก็ได้ใจความตกลงเห็นตรงกันครับถึงแม้ว่าจะเป็นการใช้ข้อยกเว้นเป็นอย่างยิ่งซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรจะใช้ก็คือการไปแก้ไขหลักการโดยใส่เป็นข้อสังเกต ข้อสังเกตตรงนี้ครับที่อยู่ในการพิจารณาของคณะกรรมาธิการเสียงข้างมากและท่านกลับมานำเสนอสภาในวาระสองท่านกลับมานำเสนอในสภาในวาระนี้ครับอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สามแน่นอนครับถึงแม้อาจจะมีข้อความบางถ้อยคำที่เราเองก็เห็นว่ามันไม่จำเป็นต้องใส่เลยครับที่ท่านบอกว่ากรณีการตัดการสอบคัดเลือกคัดเลือกไม่สอดคล้องกับหลักการที่สภาผู้แทนราษฎรเพราะมันไม่ได้ขัดกันขนาดนั้นเนื่องจากมีหลักการร่างของท่านวรภพที่พูดถึงการยกเลิกคำสั่งที่ แปดทับสองร้อยหกสิบ อยู่ แต่ใดก็ตามนะครับผมคิดว่ายังมีความจำเป็นที่ต้องยืนยันและอธิบายความครับและให้คำตอบต่อบุคลากรที่อยู่ในท้องถิ่น ตอบอะไรครับตอบที่หนึ่งก็คือว่าตอบว่าตกลงแล้วกับการกระจายอำนาจที่ควรจะเป็นในการให้อำนาจท้องถิ่นในการจัดการสอบการคัดเลือกการแต่งตั้งการแข่งขันในต่างๆนั้นเนี่ยควรจะเป็นอำนาจของท้องถิ่นในระดับแค่ไหนอย่างไร ระดับบริหารระดับสูงใช้แบบไหนระดับบุคลากรโดยทั่วไปเป็นแบบใด ตอบโจทย์ประการที่สองว่าในกรณีถ้าเราจะเห็นชอบกับร่างมาตราสี่เนี่ยนะครับที่มีการกลับเข้ามาในวันนี้เนี่ยเราสามารถให้ความเห็นชอบโดยถูกต้องไม่ขัดหรือแย้งต่อหลักการที่มีเพื่อนสมาชิกบางท่านกังวลได้ใช่หรือไม่แต่แน่นอนครับเราก็จำเป็นต้องให้ความเห็นชอบกับข้อสังเกตไปพร้อมกันด้วยถ้าไม่เห็นชอบต่อข้อสังเกตมันก็อาจจะกลายเป็นประเด็นที่ถูกตีความว่าเราเปลี่ยนจุดยืนไปมาระหว่างการรับในข้อเนื้อหากับการไม่รับในข้อสังเกต ตอบโจทย์ประการที่สามท่านต้องตอบว่าณขณะนี้นะครับมาตราสี่ที่แก้ไขวงเล็บหกที่การตัดคำว่าสอบคัดเลือกคัดเลือก ตามที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้องขอออกเหลือแต่เพียงคำว่าจัดและดำเนินการสอบแข่งขัน ข้าราชการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดตามที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้องขอนั้นอันนี้คือสอดคล้องถูกต้องตามเจตนารมณ์ที่ควรจะเป็นแล้วใช่หรือไม่ตอบโจทย์ประการที่สี่ว่าวันนี้หนังสือที่มาจากหน่วยงานต่างๆนะครับโดยเฉพาะท้องถิ่นที่ท่านเห็นว่าอยากจะให้สภาแห่งนี้เร่งดำเนินการเพราะมีกรณีที่มีการสอบมีกรณีที่มีการโอนที่เกิดขึ้นในระหว่างที่กฎหมายฉบับนี้ยังไม่ผ่านออกมาเป็นจำนวนมากถ้าท่านตอบโจทย์แบบนี้ได้พวกผมคิดว่าเราก็สามารถที่จะเห็นชอบในร่างมาตราสี่ที่ท่านมีการแก้ไขกลับเข้ามาเป็นครั้งที่สามได้ซึ่งอันนั้นเป็นสิ่งที่ท่านต้องสื่อสารครับเพราะว่าข้อกังวลหลายอย่างที่เพื่อนสมาชิกท่านมีการอภิปรายเพื่อนสมาชิกได้ติติงนั้นเนี่ยท่านใช้คำว่าติติงในเชิงทฤษฎีการออกกฎหมายแต่พวกผมก็ยืนยันว่าผมอยากให้คำนึงถึงเป้าหมายของการกระจายอำนาจซึ่งเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดมากกว่าว่าการกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นเขาสามารถดูแลจัดการบุคลากรและข้าราชการของเขาเนี่ยมันควรจะตอบโจทย์ต่อการกระจายอำนาจมากที่สุดครับฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมต้องแสดงจุดยืนเรื่องสนับสนุนการกระจายอำนาจแสดงจุดยืนต่อการที่สามองค์การบริหารหน่วยงานใหญ่ๆของประเทศเป็นตัวแทนท้องถิ่นกว่า แปดพัน แห่งส่งต่อมาให้พรรคร่วมฝ่ายค้านและแสดงจุดยืนว่าเราจะเห็นด้วยก็ต่อเมื่อทางกรรมาธิการยืนยันกับเราว่าได้มีการแก้ไขไม่ขัดหรือแย้งต่อหลักการมีการแก้ไขข้อสังเกตแบบมั่นคงให้กับเราในการลงมติในวันนี้ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ ยังมี